ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เรื่องนี้ได้ยินได้ฟังจากผู้ใหญ่ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยหลวงปู่เทียมวัดกษัตราที่อยุธยาท่านยังอยู่ เวลาคนที่มีทุกโศกโรคภัยเข้าเบียดเบียน ท่านจะแนะนำให้เหลือข้าวคำสุดท้ายไว้คำหนึ่ง เอาข้าวนี้อุทิศให้สัมภเวสีที่ตามตัวเรา หลายคนลองทำ ปรากฏว่าโรคเรื้อรังที่เป็นมาก็หาย จิตใจขุ่นมัวก็ดีขึ้น ลองถามครูบาอาจารย์เกี่ยวกับการเหลือเดนอาหารแบบนี้ ท่านว่าคนเราไม่น้อยที่มีสัมภเวสีตามตัว เกิดจากการไปแปลกที่แปลกถิ่น แล้วเขาตามมา เกิดจากการเสาะหาของขลังก็ไม่น้อย เกิดจากกรรมเก่าก็มี ลมเพลมพัด ไปฆ่าสัตว์เบียดเบียน หรือญาติที่ตายไปแล้วอยู่ในภพเปรต พวกนี้อดอยากหิวโหย พอมาเกาะคนที่มีกรรมสืบเนื่อง เลยทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย จิตใจขุ่นมัว เกิดอุปสรรคในชีวิต อุทิศเดนอาหาร พอบรรเทาได้ แต่ให้ดีต้องให้ทำบุญถวายสังฆทาน แผ่เมตตาอุทิศให้ทำบ่อยๆด้วย นอกจากนี้การอุทิศชนิดพลีอาหารกาก ทำให้เป็นกิจจลักษณะได้ก็ดี คนสมัยก่อนเขาถึงมีเปรตพลี คือทำบุญให้เปรตสัมภเวสี และเทกระจาดของคนจีน หลายคนทำแล้วดีขึ้นจริง หากท่านไหนเจ็บป่วยเรื้อรัง หาสาเหตุไม่ได้ จิตใจขุ่นมัวมีอุปสรรค ก็เริ่มลองทำตามแบบหลวงปู่เทียมไปก่อน เพราะทำได้ทันที ไม่เกี่ยงว่ามื้อเช้า มื้อค่ำ ไม่นานก็คงเห็นผลได้ สัมภเวสีคือคนที่ตายก่อนอายุไข เรียกว่ามีกรรมที่เรียกกันว่า อุปฆาตกรรม มาริดรอน ตัดรอนเสียตั้งแต่ยังไม่หมดอายุไข ท่านพวกนี้เวลาตาย ทางนรกไม่ต้องการ สวรรค์ไม่ต้องการ บุญที่ทำไว้ยังไม่ให้ผล หรือว่าบาปที่ทำยังไม่ให้ผล ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเรียกไปสอบสวน และจัดการลงโทษ มีสภาพเหมือนกับคนออกจากบ้านนี้ แล้วไปเข้าบ้านนู้นไม่ได้ จะกลับมาเข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้ เดินไปเดินมาอยู่ด้วยความลำบาก อยากจะกินอะไรก็หากินไม่ได้ ผีประเภทนี้เรียกว่าสัมภเวสี แปลว่าพวกแสวงหาที่เกิด ฉะนั้นบุญกุศลที่เราอุทิศให้จึงช่วยบรรเทาความลำบากยากเข็ญที่พวกเขาได้รับ จนกว่าจะถึงเวลาสิ้นอายุไขที่แท้จริง โดยแบ่งข้าวคำสุดท้ายที่เรากินอุทิศให้ และอนุญาตให้พวกเขารับส่วนแบ่งที่เราแบ่งให้ และกล่าวดังนี้ อิติเวสสุวรรณโน สัพพะภูโตสุขัง กล่าวเจ็ดจบ จากนั้นให้อธิษฐานว่าใครที่หิวโหยเชิญมากินอาหารเหล่านี้ได้เลย สำหรับวิธีช่วยคนตายก่อนอายุไข ถ้าญาติของเราตายตายด้วยอำนาจของสัมภเวสีคือไม่สิ้นอายุฟ้าผ่าตายสุนัขกัดตายมดกัดตายยุงกัดตายคลอดบุตรตายถูกฆ่าตายถูกยิงตายรถชนตายแต่ก็ไม่แน่นักนะบรรดาพวกนี้ถึงอายุไขก็มีแต่เผื่อเหนียวไว้ก่อน สมมุติว่าเขาเป็นสัมภเวสีพอตายไปแล้วไม่ต้องทำบุญมากทำบุญให้ได้บุญชัดๆหาอาหารชนิดที่ไม่มีบาปเอาผ้าไตรหนึ่งไตรเอาพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์นิมนต์พระมารับสังฆทานที่บ้านทำเงียบๆอย่าให้มีเหล้ายาปลาปิ้งอย่าทุบแม้แต่ไข่สักหนึ่งฟองเมื่อทำบุญเสร็จอุทิศส่วนกุศลให้เฉพาะคนที่ตายไม่ให้ใครทั้งหมดถ้าทำอย่างนี้ท่านพวกนี้จะมีความสุขได้รับผลบุญทันทีมีความผ่องใส มีความอิ่มเอิบเมื่อเข้าถึงอายุไขเมื่อใด ก็เป็นอันว่าพวกนี้ไปถึงด้านของสวรรค์ก่อน ผีวิญญาณสัมภเวสีนั่นคือคนที่จิตสุดท้ายก่อนตายยึดติดยึดมั่นถือมั่นยึดโยงอยู่กับสิ่งต่างๆในโลกบ้านที่ดินทรัพย์สินเงินทองลูกหลานไม่ปล่อยวางก็จะเกิดความเศร้าหมองเมื่อจิตออกจากร่างไปกับความเศร้าหมองยังไม่ถึงวาระที่ต้องไป รับผลบุญผลบาปที่สะสมไว้ในจิตใจตอนเป็นมนุษย์ก็จะค้างอยู่ในภพภูมิสัมภเวสีหลับไหลเหมือนฝันร้ายทุกข์ทรมานเวลาที่ต้องติดอยู่แบบนี้ก็ยาวนานมากกว่าจะถึงวาระมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมา เราทั้งหลายก็ลองคิดดูว่าหลับแล้วฝันร้ายน่ะมันทรมานไหมตอนมีชีวิตอยู่ฝันร้ายอย่างสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้หลับอีกฝันใหม่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกได้แต่ตายแล้วไม่มีร่างกายมีแต่จิตส่วนใหญ่ก็เป็นจิตที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมจิตที่ไม่ได้ฝึกฝนพัฒนากำลังของสติให้มีกำลังตอนเป็นมนุษย์ไปเป็นสัมภเวสีก็ต้องหลับไหลอยู่กับฝันร้ายแบบนั้น ตื่นขึ้นมาด้วยตนเองไม่ได้เป็นการฝันวกวนอยู่อย่างนั้นฝันไม่ตื่นเลยเป็นพันปีอย่างน้อยจนกว่าจะถึงวาระก็จะค่อยๆคลายออกไปตามวาระกรรมตามกลไกของธรรมชาติไม่รู้จบสิ้นพวกเราก็ลองคิดดูจะทุกข์ทรมานขนาดไหน ฝันร้ายแค่วันเดียวก็จะแย่แล้ว ถ้าถามว่าบุญอะไรที่จะสามารถช่วยสัมภเวสีวิญญาณเหล่านี้ให้ตื่นขึ้นมาได้ ก็ต้องเป็นบุญที่เกิดจากสมาธิขั้นสูง หรือพระอริยสงฆ์ที่ท่านมีบารมีธรรมสูงๆ แผ่บารมีธรรมให้ได้มีสติ ตื่นขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราท่านทั้งหลาย ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ ก็ควรจะให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรม ฝึกเจริญสติ รู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับการเดิน การนั่ง การหายใจ อยู่กับพุทโธก็ได้ ฝึกให้จิตมีกำลัง เตรียมตัวก่อนตาย เพราะความตายนั้นต้องเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน เราจะแน่ใจได้อย่างไร ว่าพรุ่งนี้ ปีหน้าจะมีจริงแก่เราหรือเปล่า ตัวอย่างก็มีให้เราเห็นมานักต่อนักแล้ว หน้าที่ที่แท้จริงของพวกเราทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา คือการปฏิบัติธรรม พัฒนาสติ เพื่อที่จะได้เกิดปัญญา เห็นโลกตามความเป็นจริง เมื่อมีสติตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว จะตายตอนไหนก็ไม่กลัว มั่นใจได้เลยว่า เราจะต้องไม่ไปติดค้างในภพภูมิสัมภเวสีอย่างแน่นอน น้อมกราบในคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเผยแผ่โอวาทธรรมคำสอนดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ